เฮ้สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับคนเดียว คนเดียว คนเดียว จริงๆ ซึ่งถามว่าทำไมคราวนี้มาคนเดียวเหรอ ก็เพราะว่า ก็เพราะว่า ไหนตอบสิ เพราะว่าอะไร
อ่ะแล้วพี่โอทำงานอะไร
ไปสติลโบราณ
เออ โดนทิ้ง ก็นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ ซึ่งคอก็จะค่อนข้างแหบนิดหน่อย ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะ ซึ่งเราก็อยู่ใน map Crusader Heaven
โนโรยโนโรย
ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีคนถามแบบไม่ไม่ไม่ใช่ถามอะมีคนบอกว่าว่าจากเอ่อคลิปสองคลิปที่แล้วนะ จะเป็นคลิป เอ่อคลิปคลิปเนี้ยเออคลิปนี้กับคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะแปะไว้ให้สำหรับคนที่ไม่ดูสำหรับคนที่ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรมาดูคลิปนี้ได้เลยนะ ซึ่งก็มีคนบอกไปว่าสอนไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ สอนแบบดีๆ ง่าย ๆ โอเคได้ คราวนี้จะไม่ติดเล่นแล้วนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะพูดวกวนวกไปวกมาก็เดี๋ยวจะพูดแบบดีๆให้อ่ะฮะ โอเคมาเราก็มาเริ่มประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่า ก็อย่างแรกเลยนะก็คือการทำ Stardom the World ก็คือ ก่อนก่อนจะไปพูดถึง Stardom the World หรือว่า จี อี หรือว่าตัวอะไรก็ตาม ต้องบอกก่อนว่าในเกมนี้จะมีบอสทั้งหมด สอง ตัว ซึ่งในอนาคตก็จะมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือคีระ แต่ว่าตอนนี้มี สอง ตัวนั่นคือ Dio กับ Diablo ซึ่งเราจะมาพูดถึง Dio ก่อนนะ Dio มันก็จุดเกิดก็จะเกิดตรงนี้เลย ก็จะเกิดเอ่อยี่สิบ นาที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวรับ quest ก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่ง Dio ก็พอเราฆ่ามันปุ๊บ มันก็จะ drop สิ่งที่ว่า Dio Head พอเราไปให้เจ้าเอ่อตัวเนี้ย เอ่อนั่นแหละ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ย มันก็จะให้ของสุ่มเรามา ต่อมาจะเป็นเอ่อตัว Diablo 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 จุดเกิด Diablo ก็จะอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้แหละ เออ ซึ่งตัวรับ quest ก็ตัวนี้เลย Diablo จะมีสองร่างนะก็คือ Doppio กับ Diablo ตอนแรกจะเป็น Doppio ก่อน ซึ่งพอตีไปประมาณเหลือเลือด สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย เนี่ยแหละ มันก็จะเปลี่ยนร่างใช่ไหม เออ
สี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบสี่ร้อยห้าสิบนะ
เออ ซึ่งเวลาเกิดของบอส Diablo หรือว่า Doppio เนี่ย มันก็จะเกิด เอ่อ ยี่สิบ นาที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลย ซึ่งพอเราฆ่ามันได้แล้ว มันก็จะ drop สิ่งที่เรียกว่า เอ่อ ฟ็อกนั่นเอง ก็ให้เจ้านี่เลยนะ ชื่ออะไรเนี่ย เออ นั่นแหละ เอามาให้เจ้านี่เลย มันก็จะให้ เอ่อ ของเราเช่นเดิม โอเคมาเรามาพูดการทำตัวแรกกันเลยดีกว่านะคือ Star Platinum The World ก็วิธีทำก็ง่ายเลยหา Star Platinum The World หาจากการปัก arrow ซึ่ง arrow ได้จากการ drop ตาม map อ่า ชัดไหมอ่า ซึ่งพอเราเอา Star Platinum The World มาแล้วเฮ้ย Star Platinum เฉยๆ พูดผิด Star Platinum เฉยๆนะ พอ Star Platinum เฉยๆมาแล้ว ก็เอามารับ quest กับตัวนี้เลย แล้วก็รอ ดี โอ เกิด พอ ดี โอ เกิดก็ฆ่าไปเลย จะฆ่ากี่คนก็ได้ ขอให้ฆ่า แล้วก็ได้ ดี โอ Head พอฆ่าปุ๊บ เราก็เอามารับมาส่ง quest กับตัวนี้ ซึ่งมันก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่มันจะเปลี่ยนเป็น Star Platinum The World เนี่ยแหละ แค่นี้แหละ ง่ายๆ easy เออ ต่อมามาเริ่มจะเริ่มด้วย จี อี จี อี Requiem วิธี จี อี Requiem อ่ะ ก็อย่างแรกเหมือนเดิมไปเอา จี อี มา จี อี เสร็จแล้วก็รอเจ้าบอสเดียโบโลหรือดอปปิโอเกิดนั่นเอง เสร็จแล้วก็มารับ quest กับตัวนี้แล้วก็ฆ่าให้เรียบร้อย แล้วเราก็พอฆ่าเสร็จแล้วมันก็จะได้ฟ็อกนั่นเอง ง่ายๆ ก็เอามาส่งกับตัวนี้เช่นเดิม เสร็จแล้วมันก็จะมีโอกาสที่แบบจะ item มันจะสุ่มให้เรา มันจะสุ่มได้เอ่อ Requiem Arrow นะ ซึ่งมันก็ไม่ยากหรอก ได้เนี่ยดูดูดูจากตัวก็น่าจะรู้นะว่าได้ยากหรือไม่ยาก มี arrow เกลือเลยเนี่ย ไอละไอไม่ใช่ไอ Requiem เนี่ย มันก็ได้ง่าย ก็ปักไปเลยกะ เอ่อ เจ้า F Golden Period ก็จะได้ Golden Period Requiem Easy โอเค ต่อมาจะเป็นวิธีทำ เอ่อ อะไรนะ ดอปปิโอ เป็นคีคิมสัน <coughs> โอ้เจ็บคอ
เออจะเล่นคอไง
คีคิมสันคือต้องไปเอาตัว ดอปปิโอ มานะ ดอปปิโอ เดี๋ยวให้ดู มันจะเป็นตัวสองแขน เออ นั่นแหละ ก็ไปเอา ดอปปิโอ มา เสร็จแล้วก็มารอ ดอปปิโอ หรือเดียโบโลเกิดเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็มารับ quest กับตัวนี้แล้วก็ฆ่ามันซะ พอฆ่ามันเสร็จแล้วก็จะได้ฟ็อก ก็แน่นอนเหมือนเดิมว่าไปคุยกับตัวนี้เลย เสร็จแล้วมันก็จะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะที่มันจะเปลี่ยนร่างอ่ะ เออ
ก็ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ใช่เหรอ ยี่สิบห้า
เออยี่ห้ามั้งเลยยี่ห้าแหละ
เออ น่า น่าจะยี่สิบห้านะ มันก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ตัวนี้มันจะพูดประโยคอีกประโยคนึงนะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เราเป็นคิงคิมาซันโด นั่นแหละ แค่นี้แหละ ก็สำหรับสิ่งที่ทุกคนงงงวยกันนะนะ ต่อมาก็จะเป็นบอกต่างๆนานา เกี่ยวกับคนถามมา เผื่อมีคนถามอีกไง ก็อย่างแรกเลย ก็คือ เอ่อ ไออะไรนะ ไอ arrow เกิดตรงไหนเอหา arrow ยังไงก็กับตาม map อ่ะ ต่อมาก็คือ <coughs> ต่อมาก็คือหา skin ยังไง ซึ่งมีแต่คนถามมาว่า เอ่อ หาสตะหาจุทารุยังไง หาอย่างงู้นอย่างนี้ยังไง จริงๆมันคือ skin นะ มันไม่ใช่ Stand แบบแยกไปเลย แต่มันคือ skin เออ มันคือ skin ซึ่ง skin ก็หาได้ไม่ยากนะ จากการแทง arrow ซึ่งมันก็จะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ บู น้อยสุดๆไปเลย แล้วก็ เอ่อ จากการแทงเห็ด ซึ่งการแทงเห็ดก็จะแทงกับตัว Stand เลย เช่น แทงกับ Golden Period ก็จะได้ Golden Period skin แทงกับ Golden Period Requiem ก็จะได้ Golden Period Requiem skin ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ มันจะได้ เอ่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ arrow พิเศษจะเป็น arrow โปร่งใส จะเป็นมันชื่ออะไรอะเวเวท arrow เออ นั่นแหละ ซึ่งมันก็จะแทงแทงกับตัวเปล่าๆ
อะไรอ่ะ
มันก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ skin
บวกบวกเกมพาเข้าไปก็ยิงได้
ใช่ บวก game pass ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <coughs> ก็ประมาณนี้แหละวิธีได้ skin ก็ไม่ยากนะ
นอกนอกจากว่าคุณจะได้ skin แรงแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะความแรง
อ๋อใช่แล้วก็เห็ดเห็ดหาจากไหนใช่ไหม มันก็เห็ด
นะบอส
ฆ่าบอสแหละเออฆ่าเอ่อดอปิโอหรือว่าดีโอซึ่งแนะนำให้ฆ่าดีโอดีกว่า เพราะมันจะมีโอกาส drop เห็ดง่ายกว่าเยอะมาก
แต่แต่แต่สิ่งที่จะได้ก็จะเป็นไอ้นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ไอ้ลูกโป่งใสอ่ะ
เออ
ก็จะได้
เออ มันมันก็จะได้จากบอสเหมือนกัน arrow โปร่งใสหรือว่าเห็ดเนี่ยแหละ มันไม่ drop ตามพื้นนะบอกไว้ก่อน สิ่งที่ drop ตามพื้นมีแค่
ต้องฆ่าคนอย่างเดียวนะ
arrow อย่างเดียวนะ
ถ้าคุณเจอบอสตัวไหนแต่คุณแบบไม่ทำ damage กับมันคุณก็ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ เราต้องทำ damage ในจำนวนหนึ่งด้วยนะแบบเยอะ
ต้องเยอะอยู่พอสมควรอ่ะคนไหนทำเยอะมันก็ได้มันก็ได้แบบของดีคนไหนทำน้อยก็มันมันจะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันหมดแหละบางคนก็จะได้เหมือนกัน
ใช่ อ่าฮะ
บางคนก็จะไม่ได้
โอเคก็มีประมาณนี้เนาะก็ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีคนถามมาให้รีวิว มีเยอะมากเลยนะให้รีวิว Bite the Dust เนี่ย ก็คือ Bite the Dust เนี่ย มันยังไม่มานะ มันยังเป็น game pass อยู่ ซึ่งอีกไม่นานแน่นอนนะ เพราะตอนนี้เขาบอกมาแล้วว่าจะมีบอสคีดาโยชิคางิ
แต่แต่ทำไมถึงไม่ไม่เติม game pass อะนะก็พอดีเพื่อนเขาเติมไม่ได้
อืม โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
วะ
เย้
Easy.
Surprise, motherfucker.